สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัย เมื่อนี้มาย่างตลาดค่ะ ตลาดชุมชนห้องกระดันจ้า ภาษากลางเรียกว่ากระดันล่อง ตลาดล่องดัน ภาษาบ้านแม่บัวห้องกระดัน เพราะว่า มันมีต้นมะดันอยู่ตรงนี้
ครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับผม บอก
เมื่อนี้แม่บัวพามาเบิ่งตลาดแลงค่ะ ตลาดแลงมันแม่บัวเป็นตลาดอ่าชุมชน ชาวบ้านเก็บของมาขายเอง ไม่ได้เป็นตลาดใหญ่
อืมไปเลยครับ
หามุงนี่ก็มาขายมุงนี่ มาเบิ่งปลา
อันนี้ปลาช่อนครับผม โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะนะ
ปลาข้อ
นี่ไปอะไรเนี่ย
ปลากระสงภาษากลาง
โอ้
บ้านแม่เรียกปลาอีจน
มันไม่เหมือนกันเลยนะ
ปลาช่อนตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้ปลาดุก
แบบนี้ขายยังไงล่ะครับ
ชามละหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เห็นไหมครับ เอฟ ซี
ค่ะ
ตลาดบ้านแม่บัวนะครับ
ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
รายงานตัว
ค่ะ
คุณแม่
นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ พอดีเลย เอฟ ซี จะมาซื้อของด้วย
ค่ะไปไปเดินไปมุมนู้น ไปดูผัก
อันนี้ต้นหอม
ต้นหอมขายทั้ง เอาไปปลูกได้เลยค่ะเอายกไปแบบนี้เก็บกินอยู่แบบนี้ อันนี้ ร้านยายขายผักขาย
อันนี้ดอกดอกนี่หอมนะ
ขายมะเขือ
จะมาเกลือกับอันนี้เลยฮะ
อืม มะเขือกระดอกต้นหอม
ครับ สวัสดีครับยาย
อืม
อันนี้
อันนี้เพื่อนขึ้นใส่ถุงเพื่อนซื้อแล้ว
คุตุคุตุเอาเลย
อืมชานะบอบไดีทำมือซื้อๆดอก
อืม <laughs>
อืม
นี่นะครับทุกคนนะครับ
หายามสิ ตามใจ
ตลาดนี้
ค่ะตลาด ยายมะเขือถุงเท่าไหร่
อันนี้เหรอ สิบบาท
สิบบาท นี่ค่ะ เอฟ ซี สิบบาทปลูกเอง
ได้เยอะเนาะ
ค่ะ
คืออยากแมงให้เธอนำตัวนี้
ปลอดสารพิษบอกเอามาโซ่ซื้อๆ
เออ
ค่ะปลอดสารพิษค่ะปลูกเอง เก็บมาขายเอง
ครับ
บ่ได้ เป็นมะเขือปลอดสารพิษ อันนี้ดอกต้นหอมค่ะกำละ
ห้าบาทอันนี้
กำละห้าบาท
ห้าบาทนะครับ
ค่ะเอาไปผัดเอาไปแกง
ครับผม
กำห้าบาทเบิ่งแม้ดอกต้นหอมค่ะ แกงใส่ปลา
หอมหมอน้อยนะกระเป๋านั่นแหละสิบบาท
อันนี้ ค่ะ นี่ต้นหอมเนี่ยนี่
อืม
สิบบาท
หอมเป
อืมชีฝรั่ง
หอมเปกระถาง
เออ
นี่บ่ะ
กระถางละสิบบาท
อืม
ชีชีลาวชีลาว
<laughs>
หอมสีลาวหอนี้
ครับ
ชีลาวชีลาวผักซีอันนั้นเนาะอันนี้ซื้อเอิญซีเพียงเฮอซีไปเรื่อยซีไปเรื่อย
หอมเป อันนี้หอมเปก่อน
หอมเปย์อยู่บ้านเฮา
หอมน้ำ
เออแต่เขาเจ้าอันนั้นเอิญ ชีฝรั่งชีฝรั่ง
ครับ อันนี้ตะไคร้ครับ
มะนาว
มะนาวถุงละสิบบาทตะไคร้ห้าบาท
ตะไคร้ตะไคร้ห้าบาท
ได้เยอะห้าบาท
ค่ะ
นี่นะครับ อยู่ที่ตลาด
มะนาวสิบบาท
อำเภออากาศอำนวยนะครับ
ฟักทองอันนี้ค่ะ
ถุงละสิบ
<laughs> นี่กระทงละสิบบาทครับ
ค่ะถุงละสิบบาทค่ะ ต้นค่ะ
หัวขา
ค่ะเยอะนะ เยอะนะ
เยอะ
อ่อนๆน้ำ
ค่ะ
กองละสิบเก็บมาแต่สวน
เก็บมาแต่สวน
แนะนำสินค้านี่พริก
ใช้มะเขือเบิ่งไหนมะเขือ
มะเขือกะสิบ สิบบาท
เพจเนี่ยนะครับ
พริกถุงสิบบาทเบิ่งไหมพริกบ้านแม่บัว
บ่ได้ใส่
เออ
นี่ปลูกกับต้นนะครับ
เยอะนะคะพริก
มีเคมีเด้ออินทรีย์ล้วน
ค่ะพริกปลูกเองค่ะปลูกเองเก็บมาขายเอง
ครับผม
ๆอินทรีย์ล้วนๆปลอดสารเคมี
ปลอดสารเคมีทั้งพริกทั้งมะเขือ ปลูกไว้นะหัวให้ไปนะ
อันนี้ก็มี
อันยังไงเนี่ย
ร้านนี้ข้าวหลามอันนี้ปลาแดก
อ่า
น้องจับกินอยู่แล้วปลาแดกนะ
<laughs>
ปลาร้า
กินหรือเปล่าปลาร้านะ
แม่บัวกินครับ ถ้าตามกับส้มตำกินอยู่ครับ
โอ้ถ้าทำส้มตำนะ
โอ้ยแม่บัวใส่ห่อตอน เพิ่นหักไม่ได้กินตอนดอกเพิ่นจะกินอันนั้นมันเออ
<laughs> เออกินข้างๆเขี่ยเอานะโอ้
จ้า
อืม
ย
กับอ่ะปลาซีพี่น่ะเอามาทอด
โอ
เออเพิ่นก็ทอดเองเพิ่นก็ซอยเครื่องเคียงใส่กินแบบนะ
้ มีขมิ้นนะ
ค่ะ
เครื่องเทศอะไรบ้าง
ส่วนมากก็เป็นขมิ้นนั่นแหละ คำบ่แม่นพริกแกงบ่แม่นอันนั้น
เห็ดผักไปหาเงินนี่แหละ
อันเครื่อง
ฝากไว้ให้ใครยาย เก็บเพื่อนกิน
ผักปลาแดกกันเนาะเพื่อนเฮ็ดเพื่อน
ปลาแดกบองพี่เคยเพิ่นอยากกินเพิ่นละ
อ๋อผมไม่ได้กิน โอ้ เอ้า
ถ่ายมาเฮาเบิ่งปลาแดกค่ะเป็นโต
นี่ปลาเยอะมากเลยครับ
โอ้โอ้
โอ้เขาใส่เครื่องดองเนี่ยละตำคุกละเอามาจ้ำเพิ่นเลย
อันนี้กับปลาชอน อันนู้นกับปลาชอนครับ
มียายเถาจ้ำเพิ่นละส่งมาว่าเพิ่นจะกินแบบนี้
ปลาข้อใหญ่ <laughs> อุด
เออก็เลยเห็ดส่งไปให้
ปลาแดกสลี่
โอ้อยู่ใส่เพื่อนอยู่ใส่นะ
เออมาทำงานอยู่ในกรุงเทพนี่แหละพี่น้อง้
โอ
ค่ะบ่แม่นว่าอยู่ประเทศนั้นมาเบิดแล้ว
มาหมดแล้ว
เหลือแต่น้องหลาผู้เดียว ที่ยังบ่เคยมาจากเพื่อ
อืม
อืมแล้วเจ้าก็อยู่กรุงเทพนี่แหละทำงานก่อสร้างแม่นเพียงไปทำงานเลย
โอ้โอ้โอ้
พอบ้านแม่ก็อยากกระโดดกระโดดกระโดด
อืมอยากคุยด้วย
เอออยากออกมาคุยด้วย
คุยด้วยแล้ว
<laughs> นั่นนะนั่นนะ
เอาใครอยากสัมภาษณ์สัมภาษณ์แล้วแม่เราเป็นดาราดังแน่นี่อยู่ใน YouTube
ครับ
ยอดดี
ไปสัมภาษณ์บางข้าวหลาม
เออ มามา
อ่าอ่าสัมภาษณ์บางข้าวหลามให้
บ้านเจ้ามีหรือเปล่า
เป็นดาราแล้วก็หล่ออะไรเนาะ
ข้าวหลาม
ก็ไม่อยู่แต่ไม่เคยเห็นนะแต่ว่า
มีอยู่แต่ไม่เคยเห็นแสดงว่าบ่มี แต่ไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกอะไร
เอาเอาข้าวไปใส่ไม้ไผ่แล้วไปเผามีไหมที่บ้าน
นั่นแหละแต่ พวกป้าๆก็ทำอยู่
อ่าเดมันสิบ่มีแนวใดมันก็มี
โอ้เพราะว่าผมมาตั้งแต่น้อยเลยบ่เคยเห็น
อืม
ไม่เห็นเวลาเขาเผา
เออ เห็นแต่ย้ำเขาเผาเสร็จแล้ว เห็นแต่อยู่ในถ้วยกับเห็นอยู่ที่กรุงเทพ
อันนั้นอันละสิบบาท
สิบบาทนี่เขาปอกแล้ว
สิบบาทนะนี่สิบบาทปอกเรียบร้อย
ปอกออกจาก ฝักเรียบร้อยเลย
ใส่เพียงแหน่นี่ใส่เผือกอยู่ฮะ
ราคาใส่เผือกค่ะ
ข้าวกะทิเผือกน้ำตาล
อันนี้แม่ค้าครับผม แม่ค้ามือแต่พูงามๆทั้งนั้นเลย
เออแม่ค้ามีแต่พวงงามๆ
ออกไปแล้ว
จักบาทอันนี้ สามบาทบ้างแหลนหนึ่งแคนหนึ่งเย้าขนาด
บางยี่สิบเออผู้เจ้าเพื่อนอยู่แล้วว่าอัน ยาวแค่ศอกกระบอกละสามบาท
เย้าแค่ศอกกระบอกละสาวไอไอลิดทำลงเหรอซื้อแล้ว
จ้า คือเมื่อเมื่อนั่นมัน
อันนี้จักบาทอันนี้ไอ้ติ๊ก
เอามาป้าไว้แล้วไปได้กินเมื่อมามากกันยังลืมอีกมันก็ได้ทิ้ง
จักบาท จักบาทไอ้ติ๊ก
เออ เออเมื่อเมื่อนั่นนะ
สิบห้าบาทอันนี้
น้ำซื้ออะไรจ๊ะ
นี่ลูกอะไรครับ
มาเด้อมาเบิ่งน้ำกันสวัสดีค่ะคุณนวลจันทร์แสง
มาเพียงก็
มาคุณแม่
โยธาคุณกาญจนาชัยบุตร
เขาเอิ้นหมากหวดเฮาอะหมากหวด
มาเอาเด้ออันนี้
เอฟซี
จักกูตู้เอิ้นว่าเพียง
หมากหวด
บ้านทะโยยแล้วเอิ้นว่าหมาก
แชมมะเลียง
ทำมาเรียงมาเราเอา
หวด
<laughs>
ให้มันนึกอะไรเป็นทำมาเรียง
บ้านใหญ่จักบาทเออติ๊ก
เนี่ย
อันนี้อ่ะอันนี้ไหมที่ว่าอร่อยหวานนะ
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณนวลจันทร์
ยังไม่รู้
อันนี้ไง
ขอบคุณน้องบน บุอยากคนนี้
ใช่เหรอ
ข้าวหลามบ้านอากาศเด้อ
ชิมไหม
อืม
ข้างในสีแดงๆเหมือนกัน
ห้องมาซื้อเจ้า ไก่โพดจะอยู่แต่เมืองตังคุณ
no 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 ไม่เป็นจ้ะ
เบิกเอาคือทอดเอาเคยอยู่นะ
เออมันแห่งกระโดดโซ่
อันนี้ปลาลา ปลาลาเออติ๊กคือเก่าต้วงต้วงหอมหอม
เอาข้าวเจ้ามาขาย
แซ่บแซ่บถุงละเซาโมเมนถุงละยี่สิบดิถุงละเซาสามถุงห้าสิบได้อยู่แล้วว่ะ
มาเดินมาให้สุด
เนี่ยเอ๊ะจะบริมีเขาเจ้าเหรอ
โอ้
นี่จะกูได้ได้ซื้อ
กับย้ายเขาเจ้าคือเช่าขายเสียอันนั้นนะ
นั่นนี่นี่
ข้าวต้มนะ
หันเข้ามาอยู่ที่กับมือนี่เยอะแม่ค่านวดจะกระไปรุ่นโซ่
ดูสิครับกล้วยวี
อยากกินแล้วว่ะ
กล้วย
ใหญ่มากเลยครับ
มีจักบาทย้ายกล้วย
ยี่สิบห้า
นี่
ยี่สิบห้าบาทค่ะผักอันนี้ถุงละสิบ
ยี่สิบห้าบาทครับ
ถุงละห้า
ถุงละห้า
<laughs> ห้าบาท
มะเขือสิบบาท
มะเขือสิบดูสิมะเขือสิบ
อันนี้ก็ห้า
ครับ
อันนี้ก็ห้า
มะเขือสิบบาท ผักห้าบาทน่ากินน่ากิน
ครับ
ผักห้าบาท
อันนี้ปลูกมาจากตอนแล้วก็มามา
ตำลึงตำลึงตำลึง
มา
ปลูกจากต้น
ครับผม
อันนี้ผักอ่าใบบัวบกห้าบาทดูสิเยอะมาก
ได้เพียงคุณครู
มะเขือนี่น่ากิน อันนี้กินมะเขือ
บวกสิบบาท
ก็คืออันนี้ หน่อไม้สดจักบาทหน่อไม้สดเถอะ
อันละห้าอันนี้ละสิบสามบาท
อันนี้
หน่อไม้สด
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท อะไร
นะ
<laughs> ตกใจแล้ว
คือบอกเอาผักอันนี้มาใส่แกงหน่อไม้อยู่ไหม
ก็ผักตำลึงค่ะนี่ซะ
เอาผักอันนี้มาใส่น้ำมันเตะ
บ่
มันเมื่อเด้อ
ค่อยบ่มัก
หมดแล้วจ้า
กล้วยสามบาทเอาไหมติ๊ก
นั่นไง
สาวผู้วี
ตลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ
โลไว้บ่มี ตอนนี้เดี๋ยวนี้
ฮะซื้อข้าวเจ้า
นี่บ่ะ
ฮะ ดูสิตำลึงกำสิบบาทกำเบลอเลย
อืม
แกงจืดได้เป็นหม้อ
จ้า
ไปก็เลยถูกไม่เหมือนตลาดใหญ่ เป็นตลาดชุมชนเล็กๆ ตอนเย็น ที่มาของตลาดแห่งนี้เด้อเป็นอย่างจะเอิ้นว่าร่องดัน
จ้า
ตรงนี้มันเป็นร่องน้ำมาก่อน เป็นร่องน้ำมันมีต้นบาดาลเยอะ
ครับผม
ก็เลยเรียกร่องดัน
อยู่ด้านลาน
ค่ะ
โรงพยาบาล ใช่ไหม
สถานีตำรวจ
จ้า อยู่แถวนั้นครับ เอฟ ซี ถ้าผ่านมาอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับรถเวียงไปเวียงมา
สิบห้าบาท
เราหาบาท มันปล่อยเช้าบาทนี่เด้อบาทนี่ เอาหา
มาเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับ มาช่วยๆกันนะครับผม นั่น เอฟ ซี ของน้องเจ้ากับแม่บัว
จนห้าวหัว
<laughs>
เอา
หน่อไม้ไปไปแกง ผักไปใส่ผักตำลึงห้าบาท
จ้า
มะเขือเปราะสิบบาท เยอะมาก
อืม
เขือเปราะผักผัก ไอ
ยายใบนี่เป็นเบาหวาน ยายใบมันเป็นเบาหวานนี่เนาะ
โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม